สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนะครับเบคนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก Subscribe นะครับช่อง YouTube กดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามารับชมนะครับเป็น Ford Ranger นะครับรุ่น XLT นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาจำหน่ายของเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 900,000 กับ 2,000 บาทนะครับเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 857,000 นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับซึ่ง gen ใหม่เป็น 2.0 แล้วนะครับ เกียร์ speed นะครับคันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูชุดแต่งรอบคันกันครับว่าแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างเริ่มต้นกันที่ด้านบนนะฝากระโปรงก็ติดเป็นสกู๊ปแรดนะครับสกู๊ปฟิตนะครับ
เริ่มต้นกันที่
ทำ two-tone ตัด ดำเงาดำด้านนะครับ ตัวแรดก็ ทำเป็นสีดำเงานะครับ ซึ่งโลโก้ตรงนี้ก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบเป็น วัวกระทิง หรือว่าชอบเป็นแรดแบบนี้หรือชอบเป็นม้านะครับ ในส่วนของสกู๊ป เพิ่มเติมบนฝากระโปรงให้ก็จะเป็นอะคริลิก Ranger สีโครเมียมนะครับ ในส่วนของโช้คฝากระโปรงใน gen นี้ยังมีโช้คฝากระโปรงมาให้อยู่นะครับ gen ใหม่ไม่มีมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงหนักๆนะครับ มีโช้คมาให้นะครับในรุ่นนี้ ชุดหน้านะครับ ก็ถอดหน้าเดิมออกทั้งชิ้นเลยนะครับ ถอด ทั้งตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ชิ้นนี้ เปลี่ยนให้นะครับ เป็นชุด F150 Spider นะครับ ชุด F150 Spider ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีกระจังหน้าเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูสีดำด้านขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ เป็นตัวนี้เลยมีตะแกรงข้างในระบายอากาศนะครับ เพิ่มเติมเป็นไฟ LED ด้านบนสีส้มให้นะครับ ฟอนต์ฟอร์ดตรงนี้ทำเป็นสีดำเงานะครับ ทางด้านสีตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ สามารถแจ้งได้ว่าชอบสีแบบไหนนะครับทำให้ได้ ด้านล่างนะครับ ก็เป็นชายกันชนนะครับ ติดเพิ่มเติมมากับชุดนะครับ ตัวนี้ก็แข้งเป็นสีบรอนเงินนะครับ ดูป้ายทะเบียนนะครับ1234นะครับ เรียงเลยครับป้ายทะเบียน จุดเด่นของชุด F150 Spider นี่ก็จะเป็นชุดก็จะเป็นไฟตัว C ตัวเล็กแบบนี้นะครับ พร้อมมาพร้อมกับอะคริลิกด้านสีดำด้านในนะครับแบบนี้ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็โคมเดิมนะครับของ XLT นะครับ ไปทำการอัปเกรด ให้เต็มระบบแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะเป็นไฟมัดแต่งเต็มระบบนะครับ ครีบฉลาม 3 ครีบ ไฟ Daytime Running Light โปรเจคเตอร์วงแหวน ลูกแก้วเป็น Red Eye คันนี้ ลูกแก้วก็มีให้เลือก 2 แบบนะครับ มีหลักๆที่เห็นตอนนี้ก็มี Red Eye กับ Blue Eye นะในส่วนของลูกแก้วครับ ในส่วนของไฟ XLT ในรุ่นนี้ก็จะมีออปชันอะไรมาให้บ้าง ก็จะมีออปชันเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมาให้นะครับ ในรุ่นของ XLT นะฮะ อันนี้ผมเปิดไฟเต็มระบบให้ดูนะครับทางหน้านะครับ ไฟตัว C ไฟกระจังนะครับ ก็จะติดเต็มระบบแบบนี้ นะฮะ นี่ผมเปิดไฟเลี้ยวขวานะ ใส่สเต็ปไฟเลี้ยวให้นะครับ ในตัว Daytime ตัวคีบมัดแต่งนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็น ในรุ่น XLT ก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะครับ กระจกข้างก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกแบบนี้ แต่อันนี้เอาไป ทำการเปลี่ยนแปลงนะเป็นโคม smoke นะครับ เป็นตัว smoke ถ้าเป็นอันเดิมมันจะเป็นสีแบบใสๆนะครับ อันนี้ก็แต่งเพิ่มให้เป็นโคม smoke แบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านข้าง คิ้วล้อนะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ คันนี้ก็ ติดแบบคิ้วล้อแบบเรียบนะครับ แบบนี้ คิ้วล้อก็มีให้ลูกค้าเลือกครับ เป็น แบบเรียบๆแบบนี้กับมีแบบมีหมุดนะครับ แต่แบบมีหมุดก็คือไม่ได้เจาะตัวรถจริงนะครับ ถัดมานะในส่วนของล้อแม็ก ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะครับ เป็นขอบ 18 นะ ไฮไลท์ที่เด่นๆเลยก็ เป็นยางนะครับ ยาง BF Goodrich นะครับ KO2 เป็นยางนำเข้านะครับ เป็นยางยี่ห้อเดียวกับที่ Raptor ใช้มาจากโรงงานนะครับ แต่ซีรีส์ ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าล้อขนาดไม่เท่ากัน ก็เป็นยางที่ ขับดีใน เงียบนะครับ ขับดีเงียบนุ่มนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นยางที่มีคุณภาพตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 นะครับ 265 65 R18 นะครับขอบ 18 ล้อแม็กอันนี้ก็เป็นลายดอกไม้นะครับ ล้อแม็กก็แล้วแต่ชอบนะว่าลูกค้าชอบสไตล์แบบไหนนะครับ ใช้งานแบบไหนนะฮะ ช่วงล่างก็เป็นปีกนกขนาดใหญ่ แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับฟอร์ด ช่วงล่างนี่คือกินทุกแบรนด์แน่นอนนะครับ กล้าการันตีนะฮะ ช่วงล่างเดิมๆแบบนี้ขับดีนะครับ เจอยาง BF เข้าไปอีก ด้านข้างนะครับก็แก้มของ XLT ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ มาจากโรงงานอันนี้ก็ยังไม่ได้ครอบให้นะครับ ในส่วนของชุดครอบ ชุดครอบมือเปิดก็ครอบให้เป็นสีดำเงานะครับ ราวหลังคาติดเพิ่มเติมให้นะครับ ราวหลังคาใช้งานจริงไม่ได้นะครับ ใช้งานจริงได้ในแค่รุ่น Wildtrak นะครับถึงจะใช้งานได้เพราะมันเจาะมานะครับ อันนี้เราก็ติดเพิ่มเติมให้มันไปสวยๆนะครับ ในส่วนของราวหลังคานะครับ ด้านข้างสติกเกอร์นะครับ ก็ ลูกค้าเลือกเป็นลายสัตว์โคลนนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสติกเกอร์ลายสัตว์โคลนทำสีเทาแบบนี้นะครับ ก็ตัดด้วย Ford Ranger สีดำนะครับสติกเกอร์เราก็มีให้เลือกหลายลายนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะว่าชอบแบบไหนนะครับ หรือว่าอยาก custom เองก็ได้นะครับ ลองส่งแบบมาให้ดูนะครับสามารถทำให้ได้นะครับ
มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างครับ
ก็ ด้านท้ายก็จะติดเป็น roll bar นะครับ เป็นของ Outlander เป็น roll bar เหล็ก4ขานะครับสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะครับ ก็ เพิ่มเติมให้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 เพิ่มเติมมาให้นะครับ เพราะว่า ในรุ่นของ XLT อ่ะมันมีไฟเบรกอยู่ที่หัวเก๋งอยู่แล้ว เราต้องติดตัวที่มันมีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้นะเพื่อให้มันทดแทนไฟเบรกดวงนี้ที่มันไม่เห็นนะ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟเบรกของ XLT ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นของเดิมนะครับถอดคืนให้กับลูกค้าทั้งหมดนะครับก็จะเป็นชุดกันชนหน้านะครับก็จะมีไฟท้ายที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นไฟ smoke นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟ smoke รมดำไฟรุ่น V2 นะครับเป็นไฟตัว J แบบนี้ เป็นไฟรมดำ ก็อันนี้ผมเปิด ก็จะทำงาน step แบบนี้เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับตรงนี้ไฟข้างล่างนี่จะเป็นสีขาวนะครับ มาต่อในส่วนของกาบท้ายนะครับ กาบท้ายแบบ3มิตินะครับแบบเต็มช่องอันนี้ไม่มีเว้าโลโก้นะครับก็ ทำสีดำตัดสีบรอนซ์เงินนะครับ ก็ดุๆนะครับ ในส่วนของกันชนท้ายนะครับก็ใส่เป็นชุดของ Outlander นะครับ ก็เป็นเหล็กนะครับเป็นกันชนเหล็ก มาพร้อมกับไฟ LED นะครับไฟถอยแบบนี้นะครับมาให้ไฟส่องกรอบป้ายห่วงแดงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับใช้ลากจูงได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ถามว่าลากได้เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะก็ กันชนนะกันชนเหล็กครับชื่อก็บอกกันชนนะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ที่มันมีอยู่แล้วนะครับในกันชนของ XLT ก็เราจับใส่ในกันชนตัวนี้นะครับ มีบอลลากเรือมาให้ แล้วก็คันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงหน้าจอนะครับหน้าจอก็ มีนี่นะครับกล้องมองหลังมาให้ องศาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่กล้องเซ็นเซอร์กล้องถอยหลังกล้องลูกเต๋าแบบนี้นะครับ จะทำงานร่วมกับหน้าจอข้างในนะครับกล้องตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับว่าเปลี่ยนแปลงอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับภายในนะครับก็แน่นอนนะครับ
ในส่วนของภายใน
XLT ก็เป็นเบาะหนังมาอยู่แล้วจากโรงงานนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับให้ลูกค้าแกะเองนะครับอันนี้ ในส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับก็จะเป็นหน้าจอนะครับหน้าจอตัวนี้ก็จะทำงานร่วมกับกล้องนะครับกล้องมองหลังไอตัวจิ๋วๆเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็หน้าจอตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับก็คือต่อ hotspot จากมือถือนะเรานะครับเข้าไปที่จอนะครับก็เหมือนเรามี iPad เครื่องหนึ่งนะครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆให้ใช้งานครับ Navigator นะครับ Facebook Netflix YouTube สามารถใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะครับดีนะอันนี้ก็หน้าจอตัวนี้ก็กำลังแสดงผลครับว่าประตูเปิดอยู่2ฝั่งคนถ่ายกับผมนะเปิดอยู่2ฝั่งตอนนี้ ภายในนะครับก็ติดเพิ่มเติมให้เป็นกล้องหน้ารถนะครับคันนี้ก็แถมให้เลยนะฮะ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power แบบไฟฟ้าอยู่นะครับก็คือข้อดีของมันก็คือมันจะเบามากนะครับ อันนี้คือมันไม่ได้สตาร์ทนะคือมันจะหนักอย่างนี้เลยครับเวลาไม่ได้สตาร์ท ฟังก์ชันต่างๆนะครับในพวงมาลัย ในส่วนของเกียร์นะครับโหมดเกียร์ก็จะมีนี่ครับโหมดสปอร์ตนะครับเป็นตัว S นะครับก็คือเราโยกมาที่ตัว D แล้วก็ตบขวานะก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับเป็นตัว S ก็จะ เล่นเหมือนเกียร์ธรรมดานะครับกดบวกลบตรงหัวเกียร์นะครับตรงนี้นะครับ ในรุ่นของ XLT Gen นี้นะครับ โอเค ภายในก็กว้างขวางนะครับนั่งกันได้หลายคนนะครับลูกค้านะครับสนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับในรุ่นต่างๆนะครับ
เอาละครับถ้าหากลูก
สามารถติดต่อผมนะครับได้ที่เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ ID Line ด้านล่างเลยครับ ก่อนจะไปนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe ช่องให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะเอาฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้รับชมกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ